พบตำแหน่งผบตรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เรียนสื่อมวลชนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีการประชุมกตช กตร วาระการประชุมเนี่ยก็เป็นอย่างที่ ได้ทราบไปนะครับ รายละเอียดของการประชุมเนี่ยจะให้ทางโฆษกตำรวจเป็นผู้แถลง นะแต่ส่วนที่พี่น้องสื่อมวลชนสนใจก็คือเรื่องของการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับชั้นนายพล ซึ่งในการประชุมกตชเนี่ยก็ได้พิจารณามีความเห็นเรื่องการแต่งตั้ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ รายละเอียดในคงเปิดเผยไม่ได้เพราะต้องมีขั้นตอนอื่น นะครับตามกฎหมายอีก รวมถึงการพิจารณาการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจตั้งแต่ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปจนถึงผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติแล้วจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งนะครับ ซึ่งก็ผ่านการประชุมเรียบร้อยนะครับ รายละเอียดก็คงคงตอบได้เท่านี้นะแล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อจนกว่าจะครบกระบวนการตามกฎหมายนะครับ ส่วนวาระอื่นๆนะครับ ท่าน รักษาการนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ยได้มีข้อสั่งการจำนวนมากนะครับ ก็ขออนุญาตให้ทางโฆษกตำรวจแถลงครับ ขอบคุณครับ
นี่มีการประชุมคณะกตชและก็กตรนะครับกตชก็มีการเสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านใหม่ ผ่านคณะผ่านคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ผล การแต่งตั้งต้องรอผลการกฎหมายการประกาศโปรดเกล้านะครับ นอกนั้นก็มีการ แต่งตั้งข้าราชการตำรวจ <coughs> นะครับ เขาเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งระดับผู้บังคับการขึ้นไปถึงจเรตำรวจแห่งชาติและรองผบตร เพื่อทดแทนตำแหน่งว่างจากผู้เกษียณอายุราชการและสับเปลี่ยนหมุนเวียนตามความเหมาะสมกตรในการประชุมครั้งนี้นะครับคือครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการพิจารณาให้ความเห็นชอบการเลือกแต่งตั้งข้าราชการดำรงตำแหน่งต่างๆตามที่ผบตรเสนอดังนี้นะครับ ผู้ช่วยผบตรเลื่อนเป็นรองผบตรผู้นะครับ เลื่อนเป็นรองผบตรจำนวนสี่ราย ผู้ช่วยผบตรหมุนเวียนจำนวนหนึ่งราย ผู้บัญชาการเลื่อนผู้ช่วยผบตรจำนวนหกราย ผู้บัญชาการหมุนเวียนจำนวนเจ็ดราย รองผู้บัญชาการเลื่อนขึ้นผู้บัญชาการจำนวนสิบหกราย รองผู้บัญชาการหมุนเวียนจำนวนยี่สิบสามราย ผู้บังคับการเลื่อนเป็นรองผู้บัญชาการจำนวนสี่สิบราย ผู้บังคับการหมุนเวียนจำนวนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหนึ่งราย และรองผู้บังคับการเลื่อนขึ้นเป็นผู้บังคับการจำนวนแปดสิบหกราย รวมทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบสี่รายนะครับแต่รายชื่อตามที่ท่านผบตรเรียนทราบแล้วนะครับว่าต้องรอการโปรดเกล้าก่อนนะครับอันนี้อยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ นอกจากนั้นนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกตร ยังได้กำชับสั่งการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในเรื่องสำคัญ สี่ห้า เรื่องดังนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับเน้นในเรื่องการเรื่องยาเสพติดนะครับให้สืบสวนปราบปรามเครือข่ายผู้ค้าอย่างจริงจังนะครับรวมทั้งในการให้ขยายผล ยึดทรัพย์นอกจากนั้นยังมุ่งเน้นลดจำนวนผู้ใช้ผู้เสพนะครับโดยเฉพาะโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับ เรื่องที่สองเรื่องแรงงานต่างด้าวแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยให้กวดขันจับกุมการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายแรงงานต่างด้าว และเน้นกรณีเข้าข่ายการค้ามนุษย์ ให้ดำเนินการ ตามแผนปฏิบัติการว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติการบริหารคดีและการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เรื่องที่สามเป็นเรื่องอาชญากรรมเทคโนโลยีนะครับ ท่าน รองนายกรัฐมนตรีให้เร่งรัดการสืบสวนจับกุมปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับและเครือข่ายที่ฉ้อโกงประชาชนในความผิดต่างๆให้กวดขันจับกุมการผู้กระทำผิดที่ใช้ช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆเช่นค้าอาวุธการพนันออนไลน์ยาเสพติดนะครับ ให้เน้นมาตรการการเสริมภูมิคุ้มกันด้านอาชญากรรมเทคโนโลยีให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เรื่องที่สี่คือการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ ให้ตรเนี่ยสืบสวนจับกุมกลุ่มผู้ลักลอบปล่อยเงินกู้และเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตรารวมทั้งนายทุนที่อยู่เบื้องหลังอย่างจริงจังเด็ดขาดนะครับแล้วก็ให้ดำเนินการในการยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเช่นเงินสดยานพาหนะของกลุ่มคนร้าย แล้วก็จัดทำระบบฐานข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ เรื่องสุดท้ายกำชับข้าราชการตำรวจห้ามไม่ให้เรียกรับยอมรับ ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบด้วยกฎหมาย หรือกระทำการใดที่เป็นการประพฤติตนไม่สมไม่เหมาะสมส่อไปทางทุจริตหรือประพฤติมิชอบนะครับเรื่องหลักๆที่ ที่ประชุมกตชและกตร สรุปก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านโฆษกคะถามเรื่องชัดเจนหรือยังคะว่าการเข้ารัฐสภาคือถูกต้องตามระเบียบหรือเปล่า
ที่รองโฆษกสุพนัทเขาแถลงไปหมดแล้วครับสามคนแถลงวันนี้ที่ต้องมาร่วมที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ที่ที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรคือมอบหมายให้รองกิตนะเขาเขาพูดมาแล้วสองครั้ง ตามที่เขาพูดนะครับ
ยังมีข้อสงสัยเรื่องของ คือรองธรรมนัสบอกว่าราคาเพราะว่ามันไม่ได้แต่ว่าคนก็ยัง
เป็นความลับอะไร